รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับรายการวาดวิทย์นะครับ วันนี้ความรู้แน่นๆหนักๆเลยนะครับ เราจะมาดูกันว่าพืชกับสัตว์นั้นต่างกันอย่างไรนะครับ และมีการจำแนกสัตว์อย่างไรบ้างนะครับ เป็นพื้นฐานกันก่อนระหว่างเรื่องของสัตว์ต่างๆ นั่นเองนะครับ ทุกคนครับ และถ้าเป็นวิชาชีวะเรานึกถึงใครครับ นึกถึงอาจารย์วาเลนไทน์นั่นเองนะครับเพราะทุกคนถ้าเกิดพร้อมแล้วก็หยิบปากกาขึ้นมาครับ แล้วมาเตรียมตัววาดวิทย์ไปด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สารคดีสัตว์โลก โอ้โห เคยเห็นมาสิงโตที่แบบออกมาแบบ
น่ากลัวมาก ไม่ไหวแล้วว่ะ
พี่วาแม็กอะชอบดูสารคดี
หรอ
และแต่ว่ามีความเป็นแบบแอบโรคจิตนิดนึงนะ
เออ
คือแบบแบบเวลาสัตว์โดนกินอะ
เออ
ชอบดูตั้งแต่เด็กแล้วอะทำไมก็ไม่รู้
น่ากลัวมากเลยอ่ะนี่ฉันต้องอยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับอยู่กับคนอย่างนี้นี่แหละ
พี่ว่าไม่ชอบดูสารคดีเลย
นะ หรอฮะ
มันสยองอ่ะ
ของโปรดนะเป็นกดกดพอสดูเลยตอนเด็กๆ
เนาะ พอดูเลยนะ
<laughs> พี่ว่าแต่ว่าทีนี้เนี่ยพอเราพูดคำว่าสารคดีสัตว์โลกเนี่ยมันก็ต้องมานึกว่าเอ๊ะสัตว์มันมีตั้งแต่ตัวใหญ่อย่างกระช้าง
อือหือ
วาฬ
อืม
แล้วมันก็มีเล็กมากๆแล้ว
อืมเหมือนพี่วา
ฮะนะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อ่า
นะฮะแล้วก็มีเล็กมากแล้วก็มีบางอย่างที่มันก็ก้ำกึ่งเหมือนก็จะเป็นพืชหรือจะเป็นสัตว์เรามาจำแนกอยากจะรู้เขามีวิธีการจำแนกอะไรยังไงบ้างครับพี่วาครับการแบ่งกลุ่มสัตว์พวกนี้ครับ
อืม อืม อ๋อ โอเคจริงๆแล้วการจำแนกสิ่งมีชีวิตบนโลกเนี่ยเขาจะใช้ชื่อวิชาว่า
อ่าฮะ
taxonomy
taxonomy
หรือวิชาอนุกรมวิธาน
อนุกรมวิธาน
ใช่ไม่ใช่ว่าจำนวนสัตว์มาบวกกันนะ <laughs> เป็นอนุกรม
<laughs> อนุกรมเรียงกันไป
คนละอันนะคะ
อืม
อ่ะแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าการวิชาอนุกรมวิธานเนี่ยเป็นวิชาที่ทำสามอย่างนะพี่แม็ก
ครับผม
ทำอะไรบ้างหนึ่งจัดจำแนกสิ่งมีชีวิต
จัดจำแนกครับ
สองตั้งชื่อสิ่งมีชีวิต
ตั้งชื่อ
สามแล้วก็ระบุสิ่งมีชีวิต
ระบุสิ่งมีชีวิต
ใช่เขาเรียกว่าจัดจำแนกตั้งชื่อระบุชนิดไปจัดจำแนกตั้งชื่อระบุชนิดอ่าการจัดจำแนกหรือการ
อืม จัดจำแนกตั้งชื่อระบุสิ่งมีชนิด
classification
ครับผม
เขาก็บอกว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยบนโลกนี้มันหลากหลายมาก
ใช่
เขาแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆก่อนแล้วกันที่เรียกว่า
อ่ะฮะ
kingdom
Kingdom
อ่
อาณาจักร
ใช่
Kingdom
ไม่ใช่ว่าสุโขทัยล้านนาศรีวิชัยไม่ใช่นะ
ไม่ใช่รู้อยู่แล้ว
โอเคเอารู้อยู่แล้วเหรอโอเค
รู้อยู่แล้ว คนไม่ได้มีไม่ได้มีโง่มีความรู้เออ Kingdom
อ๋อเหรอไม่ได้มอมีความรู้โอเค อ่า
นะฮะ
Kingdom Kingdom เขาก็ใหญ่สุดก็แบ่งเป็นกลุ่มก่อน Kingdom คราวนี้เราก็จะรู้ว่า
ครับผม
Kingdom แต่ละ Kingdom จะมีอะไรบ้าง
อ่ะฮะ
อ่ะตอนนี้เราเราแบ่งสิ่งมีชีวิตออกเป็นห้าอาณาจักร
ห้าอาณาจักร
ตามวิทเทเกอร์
ว้าว
นะเขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตมีห้าอาณาจักรอาณาจักรแรกคือจากโมโนรา
ครับ มอนรา
อาณาจักรที่สองคือจากโปรติสตา
โปรติสตา
อาณาจักรที่สามคือ Fungi
ฟังใจอุชิน่ารักอ่ะ
Fungi
ฟังใจ
อ่าอาณาจักรที่สี่คือพืช
พืชครับ
และอาณาจักรที่ห้าคือสัตว์
คือสัตว์อ้าวแปลว่าที่เราพูดถึงสัตว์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 เอ้ยมันคือแค่หนึ่งในห้านี้เองนะฮะอ๋อ
อืม ใช่ สิ่งที่มันหลากหลายมากพี่แม็ก
ครับผม
คราวนี้เขาก็จะรู้ว่าเอ้ยอะไรเป็นอาณาจักรอะไรก็ดูง่ายๆ
อ่ะฮะ
เขาบอกว่าการอ่าการการกรมวิชานะคือจัดจำแนกใช่ไหม
ครับ
แล้วเอามาตั้งชื่อแล้วก็มาระบุชนิดการระบุชนิดเนี่ยแหละจะช่วยจัดอาณาจักรอีกทีหนึ่ง
อืม ครับผม
อ่ะเขาอย่างนี้พี่แม็กเขาบอกว่าเวลาเราจะพิจารณาว่าสิ่งมีชีวิตมันต้องมีหน่วยเล็กๆเรียกว่าเซลล์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาก็เซลล์มาดูว่าถ้าเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนั้นอ่ะมีนิวเคลียส
มีนิวเคลียส
ย้ายไปอยู่ด้านขวา
ปรืดมีนิวเคลียสอยู่ด้านขวา
แบ่งสิ่งมีชีวิตเป็นสองกลุ่มอ่ากลุ่มที่มีนิวเคลียสไปด้านขวาก่อน
ครับผม อ่าโอเค
แต่สิ่งมีชีวิตไหนที่ไม่มีนิวเคลียสเข้าด้านซ้ายแล้วจัดอยู่ในอาณาจักรมอนอร่าทั้งหมดเลย
โอเค ถ้าไม่มีปุ๊บคือเธอต้องเป็นมอนเนราอ่า
มอนอร่าใช่แสดงว่าอาณาจักรมอนอร่าเป็นอาณาจักรที่ไม่มี
นิวเคลียสครับผม
นิวเคลียสเซลล์เป็นเซลล์โปรคาริโอตจำได้ไหมที่เขาเคยเรียนเรื่องเซลล์ไปแล้ว
อ่า จำได้ครับโพคาริโอต
อ่าอาณาจักรมอนอร่าก็ได้แก่พวกแบคทีเรีย
ครับ
สาหร่ายสีเขียวแกนน้ำเงินประมาณนี้อยู่กลุ่มนี้อ่ะคราวนี้มากลุ่มที่สองคือกลุ่มโปรติอะไรนะ
อ่าฮะ ครับผม โปรติสตา
โปรติตากลุ่มโปรติต้าเนี่ยเขาดูอีกว่าเฮ้ย เป็นพืชไหมเป็นสัตว์ไหมถ้าเป็นพืชกับสัตว์เนี่ยจะต้องมีเซลล์หลายๆเซลล์รวมกันเรียกว่าเนื้อเยื่อ
อืม อ่ะฮะครับ
สาหร่ายเนี่ยไม่ใช่พืช
ไม่ใช่พืช
เพราะว่าไม่มีเนื้อเยื่อ
สาหร่ายไม่มีเนื้อเยื่อ
ใช่ไม่มีเนื้อเยื่อเซลล์ไม่ได้รวมกันเป็นเนื้อเยื่อ
อ่าฮะ แต่สาหร่ายเซลล์ของเขาเนี่ยมีนิวเคลียสใช่ไหมฮะอื
มีนิวเคลียสแต่ยังไม่มีเนื้อเยื่อแล้วก็ไม่มีระยะ
ม
เอ็ม บริโอ สาหร่ายจึงเข้าอยู่ในกลุ่มพืชกับสัตว์ไม่ได้
อืม อ่ะฮะครับ
คราวนี้จะไปอยู่กลุ่มไหนล่ะกลุ่มที่สามคือฟังอะไรนะ
ฟังจาย
กลุ่มนี้เขาบอกว่าอ่ะเขาแบ่งอย่างนี้สัตว์เป็นผู้บริโภค
ใช่
พืชเป็นผู้ผลิต
ครับผม
แล้วฟังใจเป็นผู้ย่อยสลายแล้วเขาก็คิดอ้าวแล้วสาหร่ายจะเป็นอะไรสัตว์ก็ไม่ใช่พืชก็ไม่ใช่ย่อยสลายก็ไม่ใช่
ย่อยสลาย นั่นน่ะสิ อ่าฮะ
ร้องไห้เขาเนี่ยใช่ไหม
ร้องไห้ไม่มีกลุ่มอยู่
ก็เลยไม่มีกลุ่มอยู่ก็เลยมีกลุ่มที่แบบหลากหลายไม่รู้จะจัดใครมาอยู่ชื่อโปรติสตา
เพื่อ ตั้งขึ้นมาให้เพื่อเธอ่เลยอ่าโปรติสตา
ใช เพื่อเธอเลยอ่ะ กลุ่มโปรติสตาจึงเป็นกลุ่มที่หลากหลายมาก
ครับผม
คล้ายพืชก็คือสาหร่าย
แต่ก็ไม่ใช่พืช
ไม่ใช่พืชเพราะไม่มีเนื้อเยื่อกับ embryo
อ่า ครับผม
ซานิสโปรโตซัวอะมีบายูกินาพารามิเซียม
ครับ อือฮึ
เป็นผู้บริโภคคล้ายสัตว์แต่ขาดคุณสมบัติการมีเนื้อเยื่อกับระยะ
ครับ ครับ
เอ็ม บริโอ อ่ะไม่มีกลุ่มอยู่เขาเนี่ย
อ่าฮะ ก็ไม่ได้เป็นสัตว์
ไม่ได้เป็นสัตว์อีกก็เลยกัดอยู่โปรติสตาโอเคต่อมาลาเมือก
ก็มาอยู่โปรติสตานะครับอันนี้ ราเมือก
เป็นผู้ย่อยสลายเกือบเอาไปอยู่ฟังใจละ
ครับผม แล้วทำไมไม่ได้อยู่
แต่ฟังใจเนี่ยเขาบอกว่าเซลล์ต้องมีผนังเซลล์ด้วยนะ
อ่ะฮะ
เป็นสารไคตินแต่ลาเมือกไม่มี
แต่ ไม่มีอยู่ไม่ได้
เลยอยู่อยู่ไม่ได้อยู่รวมกัน
อาโปรติสตาเลยเป็นกลุ่มที่หลากหลาย
หลากหลายมากคล้ายสัตว์
จะเป็นพืชก็ไม่ใช่นะฮะ
อืมจะเป็นสัตว์ก็ไม่ใช่จะเป็นลาก็ไม่ใช่
โอเค จัดขึ้นมาให้เลยแต่ว่าเซลล์เน้นว่าต้องมีนิวเคลียสอ่าครับผม
ใช่ นิวเคลียสอ่าต่อมากลุ่มฟังใจก็ยังมีนิวเคลียสอยู่
อ่าฮะ
แต่เขาต้องมีผนังเซลล์เป็นไค
ไคติน
ตินและต้องเป็นผู้ย่อย
สลาย
ก็คือพวกเห็ดรายีสต์
นะฮะอืมเห็ดราแล้วก็ยีสต์นะครับ
ดังนั้นเห็ดใช่พืชไหมพี่แม็ก
เห็ดไม่ใช่พืช
อืมพอพืชเป็นผู้
นะฮะไปสั่งแบบฮะผู้ผู้ผลิตอ่า
พืชผู้พัน อ่าแต่สัตว์ ก็เอาเป็นผู้บริโภค
บริโภค
และเห็ดเป็นผู้
ย่อยสลาย
อ่าก็เลยอยู่กลุ่มเดียวกับยีสต์กับลา
นะฮะเวลาแบบไปสั่งข้าวนี่แบบว่าต้องแยกให้ออกนะว่าไม่เอาผักหรือไม่เอา
ใช่ อ่าเออบอกป้าเลยวันนี้ฟังใจที่หนึ่ง
ฟังจายอ๋อนะฮะ ป้าเอาอีโต้ฟาด
<laughs> อ่าไปต่อพืชกับสัตว์ค่ะเป็นเซลล์ที่มีนิวเคลียส
ครับ ครับผม อ่าฮะ
และมีหลายเซลล์เหมือนกันอ่ามีเนื้อเยื่อแล้วก็มีระยะอะไรนะ
มีหลายเซลล์ มีหลายเซลล์เป็นเนื้อเยื่อแล้วก็มีระยะ เอ็ม บริโอ นะครับเนื้อเยื่อ
embryo แต่ว่าสัตว์เนี่ยเป็นผู้
บริโภค
นะพืชเป็นผู้
ผลิตนะครับผม
ใช่ก็เลยแยกจากกันอย่างชัดเจน
อืมครับผมอันนี้ก็คือภาพคร่าวๆของห้าอาณาจักรทุกอ่ย่างที่มีชีวิตในโลกใบนี้ไม่อยู่ในกลุ่มใดก็กลุ่มหนึ่งนะครับอืม
ใช แบ่งเป็นกลุ่มคร่าวๆก่อน ใช่ พอแบ่งเป็นอาณาจักรเสร็จแล้วก็มีย่อยเข้ามาอีก
ครับ ย้อนลงไปอีก
ในอาณาจักรพูดง่ายๆถ้าอาณาจักรเหมือนกับทวีปอ่าโลกเรามีห้าทวีปสมมติในทวีปก็มีประเทศ
อ่าฮะ ครับผม ประเทศ
เราเรียกประเทศย่อเป็นไฟลัม
ไฟลัมครับผม
อ่า มี kingdom มีไฟลัมอ่าเราก็จะแบ่งเป็นไฟลัมต่างๆนะคะแต่ที่เราศึกษามากที่สุดคือสัตว์นั่นเอง
Kingdom ไฟลัม ครับ สัตว์ครับผม
อ่าวันนี้เราก็ต้องรู้ว่าสัตว์ที่เราจะแบ่งเนี่ยมันต่างกับพืชยังไงเรารู้แล้วอ่าแล้วเราก็มารู้ว่าสัตว์ของเราเนี่ยมันมีกี่กลุ่ม
อ่าฮะ ครับผม
มีกี่ไฟลัมพี่แม็กลองเดาซิสัตว์บนโลกนี้เยอะมาก
ครับ
มีกี่ไฟลัมดี
แต่สิ่งมีชีวิตบนโลกเยอะมากก็ยังแบ่งอยู่แค่ห้าอาณาจักร
อืม
สัตว์บนโลกนี้มีเยอะมากก็แบ่งเป็นหลายไฟลัมแต่คงไม่ถึงหลักหลายร้อยหลายพันหรอกมั้ง
อืมไม่ถึงไม่ถึง
พี่ว่าเฉลยเถอะเดี๋ยวเขาแบบเดี๋ยวเขาเผาเราไม่รู้
จะเลย เดี๋ยวโอเค
ตายแล้วอายเขา
เราแบ่งสัตว์นะคะได้ออกมาเป็นเก้ากลุ่ม
อ่ะฮะ เก้ากลุ่มเองเหรอฮะโอ
อ่าเก้ากลุ่มคือเก้าไฟลัม
้ ครับผม
คือในพืชนะพี่แม็กก็มีเป็นไฟลัมเนี่ยเขาจะใช้คำว่า division ถ้าเราเจอคำว่า
division
division ก็คือไฟลัม
อ๋ออ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ
อ่าคราวนี้ในเก้ากลุ่มเนี่ยก็จะมีย่อยไปอีกแบบใกล้ชิดกันไปอีกเขาเรียกว่าคลาส
ครับ คลาสนะครับอื
อ่าในคลาสก็จะมีย่อยกว่าคลาสอีกคือ
ม เป็นยังไงฮะพี่วาครับ
ใกล้ชิดกว่าคลาสอีกก็เรียกว่า order อ่าจากนั้นก็มี
ออเดอร์ครับผม
family
Family ครับ
เรียกว่าวงอ่าภาษาไทยเรียกว่าวงและใน
ว้าวอ๋อ
family ก็จะมี genus
Genus ครับโอ้โห
เรียกว่าสกุล
เยอะมากเลย สกุล
และใน genus ก็มีสิ่งที่เป็นกลุ่มเดียวกันเรียกว่าสปีชีส์
สปีชอันนี้คุ้นๆละ
อาสปีชีส์คืออะไรพี่แม็กถ้าเราโฟกัสคือสิ่งมีชีวิตที่มีความใกล้ชิดกันมาก
อ่ืม ใกล้ชิดกันมาก
เขาบอกว่าใกล้ชิดขนาดไหนเรียกว่าใกล้ชิดใกล้ชิดขนาดผสมพันธุ์กันได้เราอยากใกล้ชิดกันเลยนะโอ้ยคนลุกนะเราสิ่งมีชีวิตที่เป็นสปีชีส์กันนะต้องสามารถผสมพันธุ์กันได้
ผสมพันธุ์กันได้ อ่าฮะ
จริงๆอ่ะสัตว์ใน genus เดียวกันผสมพันธุ์กันได้แต่
แล้ว
ลูกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดมาหรือเกิดมาแล้วอาจจะเป็นหมัน
อ๋อ ผสมพันธุ์กันได้ แล้วก็มีสิ่งมีชีวิตออกมาอีกรุ่นหนึ่งด้วย
อ่า
แต่ว่าไม่สามารถจะส่งต่อยีนออกไปได้อีก
ได้ก็คือใกล้ชิดแค่ genus
อ่าใกล้ชิดแค่จีนัสครับ
แต่ถ้าใกล้ชิดถึงสปีชีส์
โอ้
ก็คือต้องผสมพันธุ์กันแล้วได้ลูก
อ่ะฮะพี่ว่าอย่างนี้แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นคนเอเชีย
อ่า
คนยุโรป
อ่า
แอฟริกา คือถ้าเกิดเราผสมพันธุ์กันเนี่ย มันมีลูกได้นะ
ได้
ใช่ไหมแสดงว่าเราถึงแม้ว่าจะบางคนบางบางบางอ่าชนเผ่าหรือว่าบางชนชาติ
อ่า
ผิวขาวผิวดำผมคนละสี
อ่า
แต่ว่าเป็นสปีชีส์เดียวกันอ๋อเช็คกันตรงนี้
ชีเดียวกันก็ผสมพันธุ์กันได้ได้ลูกเกิดมาไม่เป็นหมันสืบต่อไปพี่แม็กเคยไปเที่ยวไหมอ๋อตอนนี้มันจะมีที่อยุธยา
อืม ครับ อ่าฮะ
เขาเรียกว่าเออ ชื่ออะไรนะ
เป็นที่เที่ยวยังไงฮะดูอะไรพี่วา
เป็นที่เที่ยวที่มีสัตว์ตัวหนึ่งตัวใหญ่กว่าเสือ
ครับ ใหญ่กว่าเสือยากละยากละ หมา
<laughs> คล้ายเสือกับสิงโต
คล้ายเสือกับสิงโต
เป็นเหมือนแมวตัวใหญ่ๆ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มคุณละ ไลเกอร์เหรอ
ใช
อุ้ยไลเกอร์นะฮะ
่เขาชื่อว่าไลเกอร์ อ่าไลเกอร์อ่ะเขียนเห็นชื่อไหม
ไลเนี่ยมาจาก lion
ยาเกอร์อ่ะ
tiger
แสดงว่าพ่อเป็น
สิงโต
ไอ้ไลเกอร์ก่อนให้เกียรติพ่อ
เอาเหรอ <laughs> เอาเหรอโอเค
พ่อเป็น
ไลเกอร์สิงโต
ไลเกอร์พ่อเป็น lion สิงโตแม่เป็น
Lion สิงโตแม่เป็น tiger เสือ
เสือแล้วลักษณะของมันเหมือนใคร
เดี๋ยวก่อนนะคือได้ยินแต่ชื่อแต่นึกภาพไม่ออก เออ เหมือนสิงโตเหรอ
ให้เกียรติเชื้อแม่จำไว้นะเชื้อแม่เธอแรง
เชื้อใครแรงกว่า เชื้อแม่เหรอ อ๋อเหรอแม่เธอแรง
เขาเหมือนเหมือนเสือแต่เป็นเสือตัวใหญ่ใหญ่มากใช่แต่อีกคนนึงชื่อว่าอะไรเคยได้ยินไหมไทยอะไร
อ๋อเป็นเสือตัวใหญ่อืมนะฮะ
มีไลเกอร์กับ
ไทออนเหรอ
อ่าไทกอน
ไทกอนนี่ไม่เคยได้ยินเลย
อ่าพ่อเป็น
พ่อเป็นเสือ
ไทเกอร์แม่เป็น
สิงโต tiger lion
อ่า ไทเกอร์ lion เป็นไทกอน
ไทกอนโอ้
อ่าไทกอน
โหยากมากนะฮะ
มีลักษณะคล้ายสิงโตแต่จริงๆแล้วสัตว์ไลไลอ่าไลกอนเนี่ยมันชอบสูญพันธุ์มันแบบว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันไม่ค่อยเห็นลูกเยอะมันมีผสมพันธุ์ได้ยาก
ครับ อ๋อ อ่าฮะ อันนี้ว่าพี่วามันกำลังหมายความว่าคือสิงโตกับเสือเนี่ยมันก็คือใกล้ชิดกัน
เสือเนี่ย ใกล้ชิดกัน
แต่ว่าไม่ใช่สปีชีส์เดียวกัน
ใช่เพราะผสมพันธุ์กัน
เพราะก็ผสมกันได้ใช่ไหมฮะ
ลูกก็เป็นหมันไลเกอร์เนี่ยเป็นหมันใช
ออกมาก็เป็นหมันอื่ มพี่วางั้นก็หมายความว่าเอ่อสมมติคนกับลิงมันเหมือนกับดูใกล้ชิดกันแต่ว่า
อ่า
ไม่สมมตินะสมมตินะ
อืม
ว่าแบบว่าผสมพันธุ์กันมันก็อาจจะแบบไม่เกิดลูกหรืออาจจะอ่าลูกออกมาแล้วเป็นหมันแต่ว่า
อือหือ อ่า
นั่นคือไม่มีทางที่แบบว่าจะเป็นสปีชีส์เดียวกันแน่
คืออย่างนี้พี่แม็กอ่าพี่แม็กต้องแยกคำว่าผสมพันธุ์กับ
ๆอ่ะฮะ
ร่วมเพศก่อน
อ่ะฮะ
มันไม่เหมือนกัน
ครับ
คืออย่างนี้พี่แม็กว่าเอาอย่างนี้นะพี่ว่าจะบอกว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นมายากมากมันจะมีกลไกในการแบ่งแยกสปีชีส์อย่างชัดเจน
ครับ อืม
กลไกที่หนึ่งคือเป็นกลไกก่อนระยะไซโกต
อ่ะฮะ
คือทำยังไงก็ได้ไม่มีทางมีลูกอะ
อ่าอ่าอ่า
อย่างเช่นเรามีแฟนเป็นยุงลายมันเป็นไปไม่ได้
<laughs> โอเค
นึกออกไหมเหมือนเราจากแต่งงานกับหมีขั้วโลกมันก็อยู่คนละที่มีสภาพแวดล้อมกีดกั้นมี
อ่าฮะ ครับ
พฤติกรรมทางการสืบพันธุ์กีดกั้นอวัยวะเพศเข้ากันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันมีกลไกในการแบ่งแยกเยอะมาก
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ อืม
มันก็ไม่สามารถที่เราจะไปมี
อ่าเพศสัมอ่าโอเค
เออแฟนเป็นลิงหน้าใต้เสียกับหมาอะไรอย่างเงี้ยมันนะเออนึกออกใช่ไหมมันมีกลไกแต่เสือกับสิงโตเนี่ยมันมีความใกล้ชิดกันหน่อย
<laughs> น่ากลัวมาก อ่าฮะอ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
มันมีเขาก็เรียกว่ามันมีกลไกในการป้องกันสปีชีส์ในระยะหลังไซโกต
ป้องกันสปีชีส์ในระยะหลังไซโกต
อ่าใช่ก็คือมันเป็นการแบ่งแยกหลังไซโกตคือหมายความว่ามันปฏิสนธิได้นะได้ลูกออกมาแต่ลูกอาจจะตายก็ได้
ครับผม อ่า
ลูกอาจจะเป็นหมันก็ได้หรืออาจจะออกมาแล้วอ่อนแอไปเรื่อยๆก็ได้นี่คือกลไกในการป้องกันของสิ่งมีชีวิตไม่ใช่ว่าทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกจะ
อ่าฮะ อ่าฮะอ๋อโอเค เข้าใจแล้วครับ
ผสมพันธุ์กันได้แต่ถ้าร่วมเพศอาจจะได้
<laughs> นึกภาพนึกภาพ อ๋อโอเคเข้าใจละนะฮะโอเค
<laughs> เออนึกออกไหมนี่เป็นกลไกของธรรมชาติ
นึกออกแล้วฮะโอเคงั้นแสดงว่าถ้าเกิดแม็กพูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็ย่อยสุดเนี่ยก็คือสปีชีส์นั่นเองนะครับพี่วาครับอ่าฮะทีนี้
อ่าสปีชี สปีชีส์ก็คือสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันที่ผสมพันธุ์กันได้ลูกสืบไป
ครับ อืมแล้วที่เราย้อนกลับมาเนี่ยเราควรจะศึกษาในระดับไหนดีครับวันนี้กลุ่มหรือว่าออเดอร์หรืออะไรดีครับ
อือฮึ วันนี้เนี่ยเราอยากจะมาให้รู้จักสัตว์สิ่งมีชีวิตที่เราต้องน่าสนใจคือสัตว์
ครับผม
ไม่ได้ด่าแต่พูดเน้นเสียง
<laughs> มองทางอื่นหน่อยมองทางอื่นหน่อย
<laughs> สัตว์ นะคะ
นะเราจะศึกษาสัตว์
อ่ะศึกษาสัตว์คราวนี้สัตว์มันก็จะมีกลุ่มย่อยในอาณาจักรสัตว์ก็เรียกว่าไฟลัม
นะฮะ ครับ ไฟลัมครับ
อ่าโดยสัตว์มีทั้งหมดกี่ไฟลัมนะย้อนกลับมาหน่อยเก้าไฟลัมอ่าไฟลัมที่หนึ่งนะคะเป็นสัตว์ที่รู้สึกว่าเวลาเขาแบ่งสัตว์เนี่ยเขาก็จะแบ่งตามหลัก
เก้า ครับผม
dichotomous key
ครับ
dichotomous key ก็คือเป็นกุญแจที่แบ่งสิ่งทีละสองกลุ่มไปเรื่อยๆแยกไปเรื่อยๆ
อ่าฮะอ๋อแยกออกไป
อ่าแยกไปเรื่อยๆคือสัตว์เนี่ยต้องบอกว่ามีหลายเซลล์เรียกว่าเนื้ออะไรนะ
ย่อยๆเนื้อเยื่อ
เนื้อเยื่อคราวนี้มีสัตว์ตัวหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าไม่ชั้นเนื้อเยื่อไม่แท้จริง
เอ้ามีเนื้อเยื่อแต่ไม่แท้จริง
แต่ไม่แท้จริงเขาเรียกว่าน้องฟองน้ำ
อืม เนื้อเยื่อไม่แท้จริงเธอคือฟองน้ำ
พี่แม็กจำได้ไหมครูพี่วาเคยบอกว่าฟองน้ำเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการต่ำมาก
อ่าฮะ
มาสัตว์เนี่ยบรรพบุรุษของสัตว์เขาบอกว่าเป็นโปรโตซัว
ครับผม
เราเนี่ยวิวัฒนาการมาจากโปรโตซัวแล้วมันมีหางดังนั้นฟองน้ำมันจะมีเซลล์โคอะโนไซต์ที่มันมีหางเหมือนโปรโตซัวอยู่เลย
อือฮึ ครับผม
นะโครงสร้างมันเนี่ยไม่ซับซ้อนไม่มีระบบประสาทไม่มีระบบเลือดไม่มีระบบย่อยอาหารไม่
คือเรียบง่ายสุดๆถ้าพี่วาพูดแบบนี้มันก็แทบจะเป็นโปรติสตาแล้วนะแต่มันข้ามเข้าไปเป็นสัตว์แล้วอ่านะผม
ไม่มีเออใช่โครงสร้างง่ายมาก น่าใช่ข้ามขั้นมานิดนึงอ่ามีระยะ เอ็ม บริโอนึกออกไหมเขาก็ให้เป็นสัตว์แต่ว่าเป็นสัตว์ที่วิวัฒนาการต่ำมาก
ครับ อืม ครับ
สมม่มสมมาตรอะไรก็ไม่มีชั้นเนื้อโอ้ยไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
โอเคเขาเรียกฟองน้ำกลุ่มที่หนึ่งเรียกว่ากลุ่มพอริเฟอรา
ครับ อืมพอริเฟอร่านะครับผม
คือฟองน้ำฟองน้ำก็มีฟองน้ำแก้วฟองน้ำถูตัวฟองน้ำหินปูนพี่ยังรู้ไหมคนรวยๆเกิดมาเขาจะมีฟองน้ำใช่เป็นฟองน้ำเป็นสัตว์เนี่ยคนรวยๆไม่ใช่เธอไม่ใช่เธอ
อ่าฮะ ฮะ คนรวยรวย คนรวยรวยเกิดมามีฟองน้ำไม่มีไงตอนเกิดไม่ม
ร้องไห้แหละมีฟองน้ำประจำตัว เขาหมายความว่าคีนที่แบบเศรษฐีเขาจะแบบมีฟองอ่าฟองน้ำเป็นสัตว์ใช่ไหมอยู่ในทะเลใช่ไหมคะ
อ่าฮะ อือฮึ
แล้วมันจะนิ่มลำตัวจะนิ่มแล้วเวลาถูตัวเด็กแบบว่าอืมเป็นคนชั้นสูงนุ่มเนอะไม่มี
ครับ นุ่มสบาย แม็กใช้ฟองน้ำล้างจานขอบอกฟอง
อ่า ด้านหนึ่งเขียว
ฟองน้ำปลอม <laughs> ด้านหนึ่งเขียวเขียวสากสาก
เออ นั่นแหละนะคะอ่ะก็ไม่มีไม่เป็นไรไม่ร้องไห้นะแต่เรารู้จักเขาแล้วนะคะอ่ะไปดู
อ่าฮะ ร้องไปแล้ว จิตใจปวดใจนะฮะ
ฟองน้ำสูงกว่าฟองน้ำค่ะเป็นสัตว์ที่เริ่มมีชั้นเนื้อเยื่อละ
เริ่มมีชั้นเนื้อเยื่อเมื่อกี้บอกว่ามีชั้นเนื้อเยื่อแต่ไม่ใช่เนื้อเยื่อแท้ใช่ไหมฮะนี่ก็เป็นเนื้อมีมีชั้นเนื้อเยื่อก็สูงขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
อ่า แท้จริงอ่า อ่ามีชั้นเนื้อเยื่อสองชั้นอ่ามีเนื้อชั้นนอกกับเนื้อเยื่อชั้นใน
ครับผม นอกกับในครับพี่วาครับ
อ่าสัตว์กลุ่มนี้จะแปลกมากเลยแล้วมีสมมาตรแบบรัศมี
สมมาตรแบบรัศมีมันหมายความว่ามันต้องเหมือนกันทุกด้านอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
แปลว่ายังไงสมมาตรรัศมี ใช่ตัดตรงไหนก็ทับกันได้อ่าเช่นพวกไฮดราปะการังกันละปังหาดอกไม้ทะเลโพดไฮดราปะการังกันละปังหาดอกไม้
อ๋อปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บทับกันได้หมด อืม อาปะการังกะละปังหาดอกไม้ทะเลเอ
เออเป็นแก๊งนี้เป็น
อ สมมาตรรัศมี
รัศมีกลุ่มเดียวเลยอ่าเนื้อเยื่อสองชั้นสมมาตรรัศ
นะฮะอืม ครับ สมีครับผม
มีีทางเดินอาหารจำได้ไหมเป็นยังไง
ทางเดินอาหารก็ไม่สมบูรณ์เหรออ๋อ
ใช่แต่ฟองน้ำไม่มีทางเดินอาหารเลยไง
อ่า
อันนี้มีแล้วนะแต่ไม่สมบูรณ์อ่า
เริ่มไฮโซขึ้นนะฮะ ไม่สมบูรณ์อันนี้ไม่มีทางเดินอาหารนะครับ
ใช่ ไม่ เออ
อ่าฮะ
แล้วไฮด้าก็มีระบบประสาทด้วยนะเป็นพวกแรกเลย
อ่าฮะ
และเป็นระบบประสาทร่างแห
แบบร่างแหแบบระบบประสาทแบบร่างแหก็น่าจะเป็นระบบประสาทที่แบบว่ายังไม่ได้วิวัฒน์มากใช่ไหมฮะอื
อ่า อ่าวิวิวัฒนาการมากอ่ะสูงกว่าไฮดรา
ม มาครับผม
กลุ่มที่สามพอริเฟอร่ากลุ่มไฮดราเรียกว่าไนดาเรีย
อันนี้ไนดาเรียนะฮะไนดาเรีย
อ่ากลุ่มที่สามเรียกว่า Platyhelminthes
แพลตี้แฮมินเทส
Platy มาจากคำว่าแพนทีนใช้แล้วผมแบน <laughs> ผมรีบแบน Platy ไหมก็คือ
อ๋อแบน
ชา Platy แปลว่าแบนหนอนแรกคือหนอนตัวอะไร
อ่า หนอนตัวแบนนะ
ใช่หนอนตัวแบนดีกว่าไฮดราตรงที่มีระบบประสาทเป็นเส้นเรียกว่า cord
มีระบบประสาทเป็นเส้น
เรียกว่า nerve cord
นะฮะ nerve cord นะฮะ
อ่าเป็น nerve cord เป็นเส้นแล้วแล้วก็มีปมประสาทอยู่ที่หัวเรียกว่า
อืม
brain
ครับผม
ก็แปลว่าไฮดรายังไม่มีสมองแต่หนอนตัวแบนมีสมองนะมีสมองพวกแรกถ้าใครด่าแม้ว่าไฮดราก็แปลว่า
อ่ะฮะ เริ่มมีแล้วใช่ไหมฮะเริ่มมีสมองอืม ก็แปลว่าต้องต่อย
ไม่มีสมอง
<laughs> ต้องต่อยเลย
นะคะ
นะฮะ
ยิ่งถ้าด่าฟองน้ำยิ่งเงียบเลยไม่มีระบบประสาทเลย
อันนี้คือแบบไม่ถ้าเป็นฟองน้ำจริงคือไม่มีไม่ตอบโต้ไม่ตอบโต้
ไม่ตอบโซเออใช่ถ้าเป็นไฮดราสู้เลยนะเอาหนวดทิ่มอ่ะ
<laughs> นะฮะ พี่วาฮะแล้วร่างแหกับคอร์ดมันมันแตกต่างกันยังไงบ้างครับพี่วาครับ
เส้นประสาทนะคะที่ที่ยังไม่พัฒนาเนี่ยมันมันมันเชื่อมโยงกันโดยจริงๆแล้วสารสื่อประสาทเนี่ยมันต้องมีการหลั่ง
ครับ
แต่ว่าถ้าระบบประสาทเป็นร่างแหเนี่ยเซลล์ประสาทมันอยู่ใกล้ชิดกันมากมันมีการส่งเป็นไซแนปไฟฟ้าไปเลย
อืม ครับผม
เวลาเราหยิกหนวดหนึ่งหนวดมันหดทั้งตัวเลยมันไม่รู้มันไม่สามารถแยกได้ว่าหยิกตรงไหน
อ๋อ ตรงไหนโอเค
นึกออกไหมมันส่งสัญญาณเป็นร่างแห
นี่คือร่างแหครับผม
แต่ถ้ามีปมนะมีปมใช่เคยไปหยิกถ้ามีปมอ่ะอย่างเช่นอ่ะหนอนตัวแบนมีปมที่หัวมีปมเหมือนกัน
เคยไปหยิกเหรอ มีนี่ก็มีปมนะ มีปมพอพูดทีไรก็แบบร้องไห้
นะคะอ่ะมีปมมันก็ยังมีสมองส่งสัญญาณไปบอกสมองให้หดเฉพาะบริเวณที่เออ
นะฮะ อ่ะฮะ ว่าตรงนี้เธอโดนตรงนี้ไม่ใช่แบบโดนปุ๊บแล้วก็ทั้งตัวเจ็บไปหมดเลยนะฮะอืมแบบคอร์ดนะฮะพัฒนาขึ้น
ใช่ เออ ใช่ดีกว่าดีกว่าอ่ะพัฒนาขึ้นแบบ nerve cord อ่ะสูงกว่าหนอนตัวแบนก็ต้องเป็นหนอนตัวกลม
ครับผม หนอนตัวกลมครับมาแล้วครับ
หนอนตัวกลมเรียกว่านีมาโทนีมาโทดา
นีมาโทดา
อ่าหนอนตัวกลมเนี่ยเขาจะดีกว่าหนอนตัวแบนเมื่อการสูงกว่าคือเขามีทางเดินอาหารแล้วไง
ยังไงครับ อ่าโอเค
ที่สมอะไร
อันนี้สมบูรณ์แล้วใช่ไหมฮะก็เข้าทางปากออกทาง
ใช่ ทวารอ่าไฮโซมากหนอนตัวกลม
ทวารนะครับหนอนตัวออกตัวกลมระบบประสาทก็ยังคล้ายๆกับตัวแบนไหมครับพี่วา
คล้ายๆแต่ว่าเริ่มมีปมประสาทตามตามส่วนต่างๆมามากขึ้นใช
ก็คือซับซ้อนมากขึ้นมาอีกนะฮะ
่
ระบบประสาทนะฮะคล้ายๆกันแต่มีปม
อ่า และหนอนที่สามหนอนจะมีสามหนอนแบนกลมป้องไล่ตามวิอาการ
แบนกลมปล้องไปแบนกลมป้องนะครับอืม
กลมป้องอ่าหนอนตัวกลมมีปล้องนะคะหรือเรียกว่าหนอนปล้องเนี่ยนะคะก็คือพวกแอนเนริดา
ครับ หนอนตัวเป็นปล้องเรียกว่า
อ่าแอนเนลิดแอนเนริดาไฟลัมแอนเนริดา
แอนเนลิดาครับผม อ่ามีป้อง
อ่ามีปล้องหนอนมีปล้องว่าไส้เดินดินปลิงน้ำจืดทากดูดเลือดตัวสงกรานต์แบบนี้
ครับผม โอ้แต่ตัวนี้แบบหยะแหยงพี่วานะฮะอืม
ใช่มันมีปล้อง ระบบประสาทมันก็ซับซ้อนขึ้นมีปล้องนะปมก็อยู่ที่ปล้องเลย
ครับ อ๋อปมอยู่ตรงป้อง
อ่าไม่ต้องส่งสัญญาณไปบอกถึงสมองบอกแค่ปล้องที่ปล้องก็ได้
อื มครับผม
และกลุ่มนี้ไฮโซกับหนอนตัวกลม
ยังไงครับ
มันมีทางเดินอาหารสมบูรณ์แต่มันมีเลือดแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค
กลุ่มแรกๆยังไม่มีเลือดอ่าเลือดมาแล้ว
ค่อยๆมาแล้ว อ๋อพี่ว่าหนอนตัวแบนหนอนตัวกลมนี่คือ
ยังไม่มีเลือดอ่า
ไม่มีเลือดนะไม่มีเลือดนะอันนี้มีเลือดแล้วนะฮะ
มีเลือดแล้ว
อืมแล้วก็สมบูรณ์ด้วยนะครับ
ใช่ ทางเดินอาหารสมบูรณ์เหมือนกันอ่ะต่อมาสูงกว่าหนอนตัวกลมมีปล้องเขาเรียกว่าเป็นพวกลำตัวนิ่ม
อ่าฮะ ลำตัวนิ่ม
อ่าเป็นพวกไฟลัมมอลลัสกา
มอลลัสกา
พวกทากหมึกหอยแบบนี้
ทากหมึกหอยอ่าโอ้ย
อืมเป็นพวกลำตัวนิ่มนะอ่า
น่าน่ากินทั้งนั้นเลยนะฮะ
ใช่กลุ่มนี้
<laughs> น่ากิน โอ้
ไปต่อกลุ่มเออพี่ว่าเมานิดนึงนะทากเนี่ยอยู่บนบกนะแม็กจะต้องหายใจโดยใช้ปอด
มาฮะ ครับผม ทาก
ใช
ที่อยู่บนบก่
ใช่
หายใจด้วยใช้ปอดอืม
ใช่แต่หอยกับหมึกอะอยู่ในน้ำก็ต้องใช้เหงือก
อ่ะฮะ ใช้เหงือกอ๋อโอเคก็แต่
อืมในการแลกเปลี่ยนแก๊สต้องแยกกันนะ
อ่ะฮะเข้าใจแล้วครับแต่ว่าอันนี้ก็อันนี้เป็นอยู่บนบกนี้อยู่ใน่น้ำนะครั้บนี่ใช้ปอดนี่ใช้เหงือกนะฮะ
อืม ใช ในนำโอเค อ่าก็มีทางเดินอาหารแล
มีทาง้เดินอาหาร
วอ่าสมบูรณ์มีระบบประสาทเหมือนเดิมเป็นเส้นนะแล้วก็มีเลือดแล้ว
ครับผม อืม ครับมีเลือดแล้ว
อ่าแต่จำได้ไหมหมึกเลือดสีอะไรนะ
อุ้ย หมึกเลือดสีฟ้า
อ่าโอเค
หอยอุ้ยทำไมหอยแครงเลือดแดง
อ่า อ่านี่ไงเก่งมากหอยแครงเลือดสีแดงมีฮีโมโกลบินเหมือนเราแต่ว่าไม่เหมือนซะทีเดียวฮีโมโกลบินของเราอยู่ที่เม็ดเลือด
<laughs> หอยแครงเลือดแดง อ๋อมีฮีโมโกลบิน ครับ
แต่ฮีโมโกลบินของหอยแครงอยู่ในน้ำเลือด
อยู่ในน้ำเลือดเลย
ไม่เหมือนกันคนละตำแหน่งนะโอเค
อ๋อ โอเคเออแต่ว่าเรามันเรากินหอยแล้วบ้างหอยเชลล์
อ่าก็แล้วแต่หอย
หอย อ่าหอยแมลงภู่นะฮะแล้วก็หอยแครงแต่ว่าที่แดงๆ
อ่า หอยก็มี อ่าหอยสองฝากับหอยฝาเดียว
ก็คือหอยหอยแครง
หอยที่พอเป็นหอยสังก็หอยฝาเดียว
อืม หอยฝาเดียว
ถ้าหอยประกบกันอย่างนี้หอยสองฝาโอเคหอยมีสองกลุ่ม
หอยสองฝานะครับโอเคแต่ว่าทั้งหมดที่พูดมาเมื่อกี้ที่เป็นหอยก็คือจัดอยู่ในพวกตัวนิ่มหมดเลย
อ่า ใช่ พวกมอลลัสโอเคกลุ่มที่เจ็ดคือพวกอาร์โทพอด
นะครับอ่ามา มาเลยครับ อาโทพอดอุ้ย
อาร์โทโพพอด
ชื่อนี้คุ้นสุดเลยอาโทพอด
อ่าเป็นกลุ่มอาร์โทโพดาแมงแมลงกุ้งปูตะขาบกิ้งกือท่องค่ะแมงแมลงกุ้งปูตะขาบกิ้งกือพูดค่ะแมงแมลงกุ้งปูตะขาบกิ้งกือบางคนแมงแมลงกิ้งกือตะขาบกิ้งกือวนไปวนมานะคะแมงแมลงอืม
อ่าฮะ ไปแม่ <laughs> แมงแมลงกุ้งปูตะขาบกิ้งกือ แมงแมลงกุ้งปูตะขาบกิ้งกือ <laughs> ให้เดานะ ถ้าพี่วาบอกว่าแมงแมลงกุ้ง
กุ้งปู
กุ้งปู ขาบกิ้งกือคือทำไมตัวมันแข็งเหรอ
ตะขาบกิ้งกือ ใช่มันเป็นสัตว์พวกขาคอมี
เพราะ ขาเป็นข้อ
เขาเรียกว่าแบบว่ามีโครงร่างแข็งภายนอก
อ๋อ ใช่ไหมโครงร่างแข็งมันแล้วมีข้ออย่างนี้เหรออ๋อ
ใช่ มีโครงร่างแข็งภายนอกเป็น exoskeleton
แมงแมลงกุ้งปูอืม
ตาขาบและโครงร่างแข็งภายนอกมันเหมือนสารของผนังเซลล์ของ fungi เลย คือไคติน
ก็ไคติน
บางคนอ่ะเคยไม่ได้ยินไหมพี่แพ้กุ้งเพื่อนที่บ้านเนี่ยมีคนแพ้กุ้ง
อืม อ่ะฮะ
ไม่ได้แพ้เนื้อนะแพ้เปลือก
แพ้เปลือกกุ้ง
<laughs> แพ้เปลือกปูเพราะแพ้ไคติน
อ๋อเคย อ่ะฮะ
คนอย่างนี้กินเห็ดไปได้นะ
ทำอ๋อเพราะว่ามีเหมือนกันมีเหมือนกันเอออ่ะโอเคครับ
อื มเหมือนกันอ่ะแมงแมลงกุ้งปูตาขาบกิ้งเกออ่ะแกงนี้
ปู กิ้งกือแมงแมลงกุ้งปูตาขาบกิ้ง
แมงกับแมลงพี่แม็กว่ามันต่างกันยังไง
อันเนี้ยรู้ว่าต่างจนจำนวนขาแต่ว่าจำเลขไม่ได้สักทีหนึ่งว่าอะไรกี่ขาอะไรกี่ขา
อืม
อ่าถ้าเอาเดาตอนนี้ก่อนเลยนะ
อ่า
แมลงเมื่อตอนนู้นเพื่อพูดถึงยุง
อ่า
เพราะฉะนั้น ถ้าเราถึงยุงไม่พลาดก็คือมีหกขา
อ่าเก่งมาก
อ่าหกขา
แมงแม่เขียนสิสระแอ
สระแอ
มอม้างองูเขียนสี่ตัวสี่
มอม้างองู สี่ตัว
สี่สอง
แปดอ่าโอเคโอเค
แมงจะมีแปดขาแมงมุม
แปดขา แมงมุม
แมงป่อง
แมงป่อง
อ่าเห็บเป็นแมงนะ
เห็บแมง
เห็บมันมีแปดขา
แมงดา <laughs> ไม่ใช่
ต้องยกอย่างนี้ก่อนว่าถ้าเป็นมาแมงดามันพูดยาก
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ถ้าแม่พูดว่าแมลงอ่าแมงดาน้ำพริกแมงดาอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มันคือแมลงดานาต้องมีหก
แมลงดานาโอ
ใช่ น้ำพริกแมงดาเนี่ยคือน้ำพริกแมลงดานา
้ ต้องไปเปลี่ยนชื่อเขานะ
ใช่แมงวันไม่มีเพราะว่าแมงวันมันหกขาต้องเป็น
แมงวัน แมลงวันโอ้แต่แบบเรียกแมงวันนะแมงวันแมงวัน
แมลงวัน ใช่แมงหวี่ก็ไม่มีมันมีหกขาต้องเป็นแมลงหวี
แมลงหว
ี่
แต่ว่าถ้าเราแบบว่าไม่ได้สนใจวิชาการมาก
อุ๊ย เหา
<laughs> เหาเป็น
เหาเป็นแมลงเพราะมีหกขาแต่เห็บเป็นแมงไงมันมีแปด
แมลงโอเค อืม เห็บเป็นแมงนะฮะอืม
แต่ที่แม่พูดว่าแมงดาบางทีอาจจะพูดถึงแมงดาทะเล
อ่ะฮะ
มันมีสิบ
อ๋อก็คืออันอันนี้คือแค่ชื่อเรียกแต่ถ้าเกิดจะเอาแบบในวิชาชีวะ
เออก็เป็นแกง อ่า ไฟไฟล่ำเนี้ยมันใหญ่มาก
ครับ
เขาแบ่งออกเป็นคลาสย่อยอีกเยอะนึกออกไหมแล้วมันก็หลากหลายกัน
อืม อ่ะฮะครับ อืม
ต้องเรียนอีกแบบอีกสามเทปอะ
อ่ะฮะ อุ้ยพี่วาแต่ว่าพอเราดูมาตั้งแปดแปดไฟลัมแล้วมันยังไม่มีอะไรใกล้เคียงกับตัวเราเลยนะพวกทากเทิกนะครับ
ยังไม่แปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดไฟลัมที่แปดกำลังจะพูด
ไม่ได้ใกล้ตัวเราเลย อ๋ออ่ะอ่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ดเนี่ยมาเจ็ดไฟลัมแล้วมันผ่านมาเจ็ดไฟลัมแล้วอืมนะฮะ
อ่าใกล้ละใกล้ละ แมลงก็มีทางเดินอาหารสมบูรณ์มีระบบประสาทอะไรก็เหมือนเหมือนกันมาเรื่อยๆอ่ะจนไฟลัมที่แปดค่ะ
ครับ อ่าฮะ มาครับ
ไฟลัมที่แปดเขาตั้งชื่อว่าเอ็กไคโนเดอร์มาตา
เอ็กไคโนเดอร์มาตา
โอ้โหชื่อยาวมากแม็กจำอย่างนี้เอ็กไคนั่นไงอยู่ในทะเล
พูดยากมาก เอ็กไคนั่นไงอยู่ในทะเล
แก๊ง <laughs> แก๊งนี้มันจะเป็นสัตว์ที่อยู่ในทะเลหมดเลย
ในทะเลนะครับผมอืม
เออเคยฟังเพลงไหมในคืนนี้มีดาวดาวทะเลและมีเม่นทะเล
อ๋อ
และปิงทะเลและมีเลียนทะเล
เลี้ยงทะเล
อีแป๊ะทะเลทุกคนอยู่ในทะเล
ทะเลโอเคนะฮะ
นะมีดาวทะเลเม่นทะเลเป็นพวกลำตัวมีหนามพี่แม็ก
ครับ อ่าฮะหนามนะครับ
ใช่ มีโครงร่างแข็งอยู่ภายในนะ
ภายในนะฮะ
แล้วก็มีหนามหุ้มนะ
มีขรุขระอะไรอย่างไหมครับพี่วาครับผมอ่าครับ
อ่ามีลำตัวขรุขระอ่าสัตว์กลุ่มนี้เขาบอกว่าใกล้ชิดเกือบใกล้ชิดกับเราละ
ฮะ
ใช่เพราะว่า
เดี๋ยวก่อนแต่ละอันมันไม่ได้เหมือนเราเลยนะเนี่ย
ใช่เพราะว่าในในในการเจริญของระยะ blastopore เนี่ยเขาพิจารณาการเจริญระยะ blastopore
ครับ
เขาเป็นสัตว์กลุ่มที่ใกล้เคียงกับเราคือเขามีรูทวารมาก่อนรูปาก
หา
อ่าเดี๋ยวในในระยะ เอ็ม บริโอ ของเรามันจะมีระยะชื่อว่าการสร้าง blastopore คือรูเนี่ยในระยะ
ครับ
blastopore เนี่ยสัตว์กลุ่มอื่นตั้งแต่ไฟลัมที่สาม
ครับผม
ถึงไฟลัมที่เจ็ด
อือฮึ
เขามีรูปากมาก่อนรูทวาร
อ่าฮะ
เขาเรียกว่าพวกโปรโตสโตเมีย
ครับผม
แต่เรากับแปดกับเก้าเนี่ยมีรูทวาร
ก่อน
ก่อน
แล้วค่อยมีรูปากอื่
ใช
มแบ่งกันตรงนี้นะฮะอืมที่เรียกว่า
เออแบ่งกันตรงนี้แต่ว่าเขายังมีระบบประสาทแบบ เป็นเส้นแบบว่าอยู่ดังด้านด้านด้านท้องอยู่
อ่าฮะครับผม
อ่าแต่เราเดี๋ยวเราจะเริ่มไฮโซละ
อ่าฮะนี่มา
อ่ากลุ่มสุดท้าย
<laughs> บอกว่าใกล้เรานี่นึกไม่ออกเลยครับพี่วาฮะ
ใกล้ละใกล้ละไฟลัมสุดท้ายคือไฟลัมที่เราอาศัยอยู่พี่แม็ก
หุย
ชื่อไฟลัมคอดาตา
ถึงเราแล้ว คอดาต้าครับผม
ไฟลัมนี้เขาบอกว่าใครจะอยู่ไฟลัมนี้ได้ต้องขอคุณสมบัติสี่อย่าง
ยังไงบ้างครับ
ก็คือสัตว์กลุ่มนี้หนึ่งต้องมี muscular tail ก็คือ เป็นหางกล้ามเนื้อ
Muscular tail หางกล้ามเนื้อ
แม้เคยมีหาง
ไม่จริงเลย
จริงที่ดาวานอน
มีหางอันนี้พี่ว่าขยายความหน่อยครับว่ามีหางเคยมีหางมาก่อนคืออะไร
ตอนที่เราอะอยู่ในท้องแม่อยู่ในระยะอยู่ในท้องนะเราเคยมีกล้ามเนื้อเป็นหางยื่นออกมาแล้ววันนี้มันหดมันหดไปแล้วเหลือก้นกบ
ครับ เอ้าแล้วทำไมเกิดมาไม่มีอ่ะ ก่อนอ๋อก่อนที่เราจะเกิดมามันหดกลับไปแล้ว
ใช่มันหดกลับไปแล้ว
พี่วาพูดตรงนี้มาทำให้แม็กนึกถึงเลยว่าเขาบอกว่าเวลาที่เราดูอ่าเมื่อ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 มีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นเนี่ยท้องตั้งท้องเนี่ยไอตัวอ่อนเนี่ยมันคล้ายๆกันหมดเลย
อือหือ ใช่ค่ะ ใช่
คล้ายๆกันหมดเลย
ก็นี่แหละคือสัตว์ในไฟลัมคอร์ดาตาคือการเราจะแยกสิ่งมีชีวิตอะไรอ่ะมันดูได้หลากหลายแบบดูจากระยะ
อืม
เอ็ม บี โอ ก็ได้
ครับ
ดูจากการเจริญของโครงสร้างได้หมดเลยพี่แม็กช่วยกันเราเลยอยู่กลุ่มเดียวกับปลาไงเพราะดูจาก
อืมนะฮะ
เอ็ม บี โอ แล้วปลาก็เหมือนเรากบก็เหมือนเราเออ
เหมือนเลยใช่เคยเห็นรูปอยู่
นกไก่หมาเหมือนเราเลย
อ่าฮะ ตอนที่แบบเป็นตัวอ่อนเนี่ยแยกไม่ออกเลยนะฮะอืมอ่าฮะเคยมีหางมาก่อน
ใช่ ใช่แต่ทุกคนจะมีหางหมดอ่าเพราะอยู่ในไฟลัมเดียวกัน ใช่ แต่บางสัตว์อาจจะยังอยู่บางของเราไม่อยู่แล้ว
ของเราเนี่ยหดกลับไปแล้วเป็น
อ่าคุณสมบัติที่สองคือต้องมี
อ่าฮะ
pharyngeal gill slit คือมีช่องเหงือก
ช่องเหงือกช่องเหงือก
เฮ้ยมีช่องเหงือกแต่ตอนนี้ช่องเหงือกของเรามันเปลี่ยนเป็นท่อที่อยู่ในหูชั้นกลางชื่อว่าท่อยูสเตเชียน
อืม อ๋อแล้วช่องเหงือกที่หมายถึงนี่คือที่ปลาเขาใช้นั่นเหรอฮะอ๋อ
ใช่ใช่แต่เราไม่มีละ
ของเราไม่มีเนอะนะฮะ
อ่าไปต่อนะ
ครับผม
สามเขาบอกว่าใครที่อยู่ในไฟลัมนี้ได้ต้องมีระบบประสาทเป็นเส้น
มีระบบประสาทเป็นเส้น
อ้าวพี่แม่คนอื่นเป็นเส้นไหม
ไม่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 เอาเหรอ
เป็นนี่เป็นกันหมดแล้วเป็นตั้งแต่ไฮด้าแล้วหลังไฮด้าแล้วไง
อ๋อ นะฮะ อ๋อไฮด้านี่เป็นอ่าร่างแห
ไฮด้าเป็นร่างแหแล้วหนอนเนี่ยเป็นเส้นแล้ว
เออหนอนตัวกลมปุ๊บอ่ะแบนแบนแบนปุ๊บเนี่ยเป็นเส้นเป็นคอร์ดเป็นคอร์ดโอเค
หนอนตัวแบนอ่าเป็นเส้นแต่เป็นคอร์ดอ่า แต่ว่า cord ของเขาเนี่ยอยู่ทางด้านท้องเรียกว่าด้าน
ครับ
ventral
ครับผม
แต่เราเนี่ยเป็นสัตว์ในไฟลัมคอร์ดาตาไฟลัมเดียวที่มีระบบประสาททางด้านหลัง
อือฮึ
เราจึงมีไขสันหลังสมองเราก็อยู่โยกไปทางด้านหลัง
สันหลัง อ๋อแล้วก็เชื่อมต่อกันตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บปั๊บ
ใช่ค่ะมันคือ ก็อวัยวะเดียวกันนะจริงๆแล้วอ่ะ
อืมฮะ
มันมีระบบอ่ามันมีเขาเรียกอะไรนะต้นกำเนิดเดียวกัน
ครับพี่วา
อ่าและคุณสมบัติที่
อ่านี่ สี่มาฮะ
สี่อ่าเรามีแกนค้ำจุนชื่อ notochord
แกนค้ำจุนตรงไหนอะไรยังไงครับพี่วา
มันอยู่ภายข้างใน <laughs> วันนี้ของเราเปลี่ยนเป็นกระดูกสันหลังแล้วไงแต่สัตว์บางกลุ่มเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนนะพี่แม็กดังนั้นในไฟลัมคอร์ดาตาจึงแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่ยังไม่เปลี่ยน
<laughs> ขอแหวกดู อ๋อกระดูกสันหลังนั่นเองครับ อืม ครับ
notochord เป็นกระดูก
ครับ
เขาก็เรียกว่าสัตว์ protochordate ยังไม่มีกระดูกสันหลัง
ยังไม่มีกระดูกสันหลัง
และสัตว์อีกกลุ่มหนึ่งที่เราเรียนตลอดเลยคือสัตว์มีกระดูก
สันหลัง
สันหลังแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูซิ
เราอยู่ในนี้
สัตว์มีกระดูกสันหลังมันเป็นยังไงตอนนี้เราเห็นสัตว์คร่าวๆแล้ว
อ่าฮะ อืมโอเค คร่าวๆนะฮะอาณาจักรเนี่ยแบ่งออกเป็นห้า
ห้าอาณาจักร
พอโฟกัสกันที่สัตว์ปุ๊บเนี่ยแบ่งออกเป็นเก้ากลุ่มเรียกว่าเก้าไฟลัมขอทวนอีกรอบนึงก่อนเพราะเนื้อหามันเยอะมากครับพี่วาวเริ่มต้นอันแรกนะฮะฟองน้ำ
ออกเป็น พอริเฟรา
นะฮะ เบอร์สองของพวกเรานะฮะ
ไนดาเรีย
เบอร์สามครับ
แพตีเฮลมินเทส
เบอร์สี่ครับ
นีมาโตดา
เบอร์ห้าครับ
แอนเนริดา
เบอร์หกครับ
มอลลัสกา
เบอร์เจ็ด
อาโทโพดา
เบอร์แปด
เอ็กไคโนเดอร์มาตาคอดาตาเฮ
และเบอร์เก้าของเรา นั่งข้างๆแสบแสบหูมาก
เสียงดีอ่ะ
ทุกคนครับแปลว่าวันนี้ยังไม่ได้จบแค่ตรงนี้เดี๋ยวจะดูว่ามีกระดูกสันหลังกับไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยต่างกันยังไงนะครับในครั้งหน้านะครับ
ใช่ ต่างกันยังไง อ่ะ
การจำแนกสิ่งมีชีวิตนะครับแบ่งออกเป็นห้าอาณาจักรนะครับและอาณาจักรที่มีความหลากหลายมากๆเลยนะฮะก็คืออาณาจักรโปรติสตาพอเราโฟกัสกันที่อาณาจักรสัตว์ก็ยังแบ่งออกเป็นเก้าไฟลัมนะครับและเนื้อหาเยอะขนาดนี้เราต้องมีเลคเชอร์ของเราครับสรุปย่อตรงนี้กันเลยครับทุกคนครับจดตามกันหรือเปล่าครับถ้าอยากได้ความรู้ดีๆแบบนี้นะฮะครั้งหน้าติดปากกามาให้พร้อมครับแล้วเรามาวาดวิทย์กันนะครับ
แต่น่ารักนะประเทศไทยมีห้าตัวนะ
เป็นหมัน นะฮะ มีห้าตัวแล้วเหรอ
นำเข้ามาไม่ได้สร้างเอง
โอเค
มีห้าตัว
นะฮะอ๋อนี่ก็เพิ่งรู้นะครับว่า
ไปสวนสัตว์
นี่คือเอามาผสมพันธุ์กันแบบนี้นะฮะแต่เคยดูไอเนี่ย
อืม
หนังสมัยละครสมัยก่อนอะ
เออ
อะไรสนสถานผู้หญิงมีหาง
สวนสะท้อน
เขา <laughs> ผู้หญิงมีหางไม่รู้คุณคุณชื่อแค่นี้
เรื่องอะไรอ่ะ เอาเหรอใช่ที่ดาวานอนหรือเปล่า
นะฮะ ไม่รู้อะนะ
เออ
แต่ว่าอาการแพ้แต่ละคนไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันแล้วแต่
แม้เคยเห็นบางคนว่าเวลาสั่งกุ้งมานะเขาบอกเขาแพ้กุ้งแต่เขาคิดได้เขาจะต้องนับตัว
อ่า เออ เออ
เขาจะเริ่มมีอาการถ้าเกิดเกินเกินสามตัวอะไรอย่างเงี้ย
ตัวนี้เกินเยอะอ่า